แกอยากเป็นนักแสดงนะครับ แกชอบในการเล่นมาก ใครที่เคยดูห่อหมกฮวกนะครับ หนังห่อหมกฮวกจะเห็นพี่นุกนะครับ จะเห็นพี่นุกอยู่ในฉาก นิดเดียว มีแค่ฉากเล็กๆนิดเดียว แกได้เล่นเป็นผู้ใหญ่บ้าน <laughs> และการที่มีติดหนวดติดเขาอะไรแกไม่ได้ห่วงว่าแกจะหล่อหรือไม่หล่อเลยนะครับ คือตอนนั้นขอแค่ได้เล่นหนังนะครับ มันก็เป็นความสำเร็จของแกผมก็ดีใจด้วยนะครับ แล้วทีนี้ เวลานั่งรถหรือเวลาพักกองแกจะไม่พัก แกจะอ่านบท พี่นุกเป็นคนขยันนะครับ อ่านบทอ่านอะไรอย่างนี้นะครับ อ่านบทอ่านอะไรบ้างนู่นนี่นั่นบ้างนะครับผม คือ ผมก็ไม่ได้อยากให้ทุกคนไปกดดัน พี่นุกหรือว่าไปกดดันทุกคนในค่ายในอะไรหรอกนะ ก็เป็นขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจกันแบบนี้เป็นนานๆนะครับ ทุกคนทำดีแล้วนะครับ ทุกคนคือกำลังใจที่ดีที่สุด ผมจะไม่พูดถึงเรื่องนั้นแล้ว ผมไม่อยากให้พี่ๆทุกคนไม่สบายใจ ผมจะหาเรื่องหวานๆมาให้ทุกคนได้ดูกันที่ดีที่สุด ผมจะไม่พูดถึงเรื่องนั้นแล้ว ผมไม่อยากให้พี่ๆทุกคนไม่สบายใจ ผมจะหาเรื่องหวานๆมาให้ทุกคนได้ดูกัน นะว่า สำหรับผมแล้วเนี่ย มันมีอะไรที่ น่าดูเยอะนะครับ สำหรับผมแล้วเนี่ย มันมีอะไรที่ น่าดูเยอะนะครับ ก็เร็วๆนี้แหละ ผมไม่รู้หรอก ผมไม่บอกหรอก แต่เร็วๆนี้แหละเนาะ คลิปอะไรก็ไม่รู้ แต่เร็วๆนี้แหละเนาะ ก็เร็วๆนี้แหละ ผมไม่รู้หรอก ผมไม่บอกหรอก แต่เร็วๆนี้แหละเนาะ คลิปอะไรก็ไม่รู้ แต่เร็วๆนี้แหละเนาะ มัน จะเรียกขวัญพี่ๆ FC นะครับ <laughs> จะสู่ขวัญเรียกขวัญพี่ๆ FC นะครับ เร็วๆนี้แหละ ไม่บอกหรอกเนาะ แต่เร็วๆนี้แหละนะครับ โอเค ให้ดูเท่านี้นะครับ เดี๋ยวจะเอ้า เดี๋ยวผมชอบเวลาเขามากดดันผมมากเลยนะครับทุกคน แซครีบตัดเถอะน้องรีบเด็กนู่นนี่นั่นนะครับ โอ้มันสนุกจริงๆนะครับเขามาเล่นงานนี่เป็นอะไรที่สนุกมากเลยนะครับ <laughs> เป็นอะไรที่สนุกมากนะครับ ก็อยากให้ ทุกคน ได้มีความสุขความสนาน ได้มีอะไรน่าดูเยอะ อย่าไปคิดมากนะครับ ทุกคน การคิดมากมันไม่ดีนะครับ บางทีคอมเมนต์ ของผมอะไรนี่ก็มีเหมือนกันนะครับ นู่นนี่นั่น แต่ผมไปขอบคุณเขามากกว่านะครับ ผมไม่ด่านะครับ ผมจะขอขอบคุณพี่ๆที่เขาด่าผมมากกว่านะครับ ว่า มันจะทำให้ผมรู้ว่าความผิดพลาดของผมอยู่ที่ไหนนะครับ ขอบคุณลูกโป่งครับผม มันจะทำให้ผมรู้ว่าความผิดพลาดของผมอยู่ที่ไหน ผมควรจะแก้ไขอะไร ผมควรจะทำอะไรนะครับ เขาคือครูนะครับ ผิดคือครู ใช่ครับ คนที่ เขามีความผิด เขาคือครูนะครับ ครูที่สอนให้เรารู้ว่า อันไหนควรไหนไม่ควรนะครับ ไม่มีใครว่าทีมงานใช่อันนี้ผมเข้าใจไม่มีให้เรารู้ว่า อันไหนควรไหนไม่ควรนะครับ ไม่มีใครว่าทีมงานใช่อันนี้ผมเข้าใจไม่มีให้เรารู้ว่า อันไหนควรไหนจุดที่เราควรจะเอามาแก้ไขมากกว่านะครับ เป็นจุดที่เราควรจะทำอะไรได้ดีกว่านี้ บุญแต้มหรือแต้มบุญแต้มบุญใช่ไหมผมพูดผิดใช่ไหม <laughs> บุญแต้มกับมานะโอ้ขอบคุณช้างครับโอ้ช้างคอมเมนต์ นะครับผมขอบคุณช้าง <laughs> ขอบคุณช้างคอมเมนต์ครับ <laughs> คู่บุญเอื้อเกื้อหนุนคู่บุญเกื้อหนุนกัน ใช่ครับ พี่ปายก็ให้กำลังใจพี่นุกเสมอนะครับก็ทักพูดคุยกันอาจจะมีโทรคอลพูดคุยกันเป็นกำลังใจให้กันตลอดนะครับพี่สองคนนี้เขาไม่ทิ้งกันแน่นอนทุกคนใครที่ยังอินในคู่ของพี่เขาอยู่ คุณโปรดอินต่อไปเพราะว่า มีอะไรให้ชมอีกเยอะนะครับขอบคุณสำหรับชาบูนะครับ ก็มันก็จะมีเบื้องหลังหรือว่ามีคลิปอะไรหลายๆอย่างอยู่นั่นแหละแต่บางทีผมก็บอกยังไม่ได้ไงผมก็จะปั่นทุกคนไปแบบนี้นะครับ ผมก็จะแกล้ง <laughs> ไม่ได้หรอกไม่ได้แกล้งหรอกผมก็หยอกเล่น แต่ผมก็ทำให้ดูดีๆนั่นแหละแต่ว่า งานก็ต้องดีงานก็ต้องเนี้ยบ งานก็ต้อง เป็นอะไรที่เนี่ยครับ
กินข้าวยังคะ กินไหมกินไข่เจียวไหม
กินอะไร ไข่เจียวอะไร
เดี๋ยวหนูเจียวให้
เอาเลยอาจารย์
ดูครับ
เอายินข่าวว่าน้องผัดไทยเจียวไข่แล้วได้ไปโรงพยาบาล
จะทำอะไรนะ
เจียวไข่ให้
เจียวไข่
อืม
อ๋อดีเหมือนกัน
กินไหม
กินไข่แต่ ผลไม้ก็มีอะไรนะมะพร้าวใช่ไหมโอเคโอเคเดี๋ยวไปกิน
กินไหมกินไข่เจียวกี่ฟอง
โอ้ฟองเดียวก็พอแล้วกินเยอะไม่ได้หรอก
ทำไมเดี๋ยวอ้วน
ไปทำให้กินไป
ได้
โอ้น่ารักมากเลย
กินห้องนี้หรือว่ากินห้องนู้น
เอ้ยกินนี้แหละพี่กินโต๊ะทำงานของพี่พี่กินโต๊ะทำงานของพี่ ครับมาพูดถึงเรื่อง
เราจะมายึดโต๊ะของพี่แซกกัน
อันนี้ โอ้ ขอบคุณลูกโป่งครับนะครับ
รอดูด้วยนะคะหนูกำลังจะทำคลิปหนึ่ง ร่วมภารกิจกับพี่ปายปายโอริโอไทยแลนด์
เดี๋ยวเถอะ
จุ๊บจุ๊บ
<laughs> นะครับก็คือ น้องสาวใช่ครับน้องสาวผมนะครับ น้องเป็นคนที่ชอบกวนผมมากนะ พี่เห็นใจผลไม้ <laughs> เอาช่วยแล้ว ไม่ใช่ทุกคนผมอยากกินมะพร้าวเฉยๆบ่เกี่ยวกับสมใดๆทั้งสิ้นบ่มี ไม่มีตอนนี้ไม่มีนะครับไม่มีนะครับทุกคนอย่าดามอย่ามาม่านะทุกคนอย่ามาม่า เดี๋ยวผมอีกสักแป๊บหนึ่งผมขอเวลาอีกสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมจะไปโพสต์ ผมจะไปหารูปโพสต์สู่ขวัญเรียกขวัญพี่ๆ FC อยู่รอผมแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมโพสต์หวานๆเลย นะ <laughs> ผมจะชงแบบให้ทุกคนอินถึง10 ปีข้างหน้าเลยเอาไหมเอาแบบนั้นไหมชอบแบบนั้นไหมครับผม แล้วขอบคุณคอมเมนต์ช้างครับผมโอ้เมา <laughs> ผมพูดเล่นนี่ช้างมาจริงเลยโอ้ขอบคุณช้างจากพี่อะไรครับเมื่อกี้ขออนุญาตอ่านชื่อเพิ่นเด้อ ป้าตกใจนะครับขอบคุณช้างนะครับ ของพี่อะไรครับพิมพ์มาให้ผมด้วยนะครับมันไม่ขึ้นนะครับ คือ มันก็มีเยอะนั่นแหละทุกคนแบบว่าผมไม่อยากสปอยเยอะนะแบบ กลัวแบบ ว่าอะไรล่ะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวนะหารูปดีๆกัน เออทำไมฉันชอบรูปนี้จังเลย คือเดี๋ยวจะเรียกขวัญเนาะเดี๋ยวจะ เรียกขวัญเรียกกำลังใจพี่ๆ FC เนาะสู่ขวัญกันไม่นานไม่นานเดี๋ยวลงให้เดี๋ยวลงให้พอดูแค่นี้ก่อนเดี๋ยวใจละลายเดี๋ยวใจคอไม่ค่อยดีเฮ้อ นะอย่าด่าผมเยอะนะครับทุกคน ผมพูดอะไรผิดผมพูดอะไรไม่ถูกก็อย่าด่าผมเยอะผมขอโทษไว้ ณ โอกาสนี้ด้วย ก็ปั่นไม่ใช่ปั่นหรอกก็ทำให้พี่ๆเขาใจฟูไปงั้นแหละไม่อยากให้คิดมากนะพี่ๆครับอย่าคิดมากเด้อ นี่แหละเดี๋ยวหารูปหาอะไรมาให้ดูกันเนาะ อย่าไป ซีเรียสอย่าไปอันนี้เถอะเนาะ ก็ให้ดูเป็นขวัญกำลังใจนั่นแหละเดี๋ยวผมจะลงให้รอแป๊บนึงเดี๋ยวน้องจะลงให้ เดี๋ยวโพสต์รูปให้กันไปเซฟไว้ไปดูไปติดโปสเตอร์เต็มห้องเลยเอาอย่างนั้นไหม ชอบแบบไหนนะครับจะอยู่กับเนื้อกับตัวโอเคความหวังของหมู่บ้านขอบคุณครับผมก็จะสู้จะทำให้พี่ทุกคน ได้รู้ว่าการที่เราท้อมันก็แค่เป็นแค่ผลไม้ อะไรไม่รู้ผมพูดอะไรไม่รู้ผมพูดเล่น <laughs> สงสารคนทัวร์ลง อย่านะครับอย่าทัวร์ลงผมนะครับผมไม่มีค่าน้ำมันให้เขากลับบ้านนะครับ สาธุอย่าทัวร์ลงนะครับถ้าจะทัวร์ลงขอจักรยานลงดีกว่าครับขี่จักรยานมาหาผมเถอะนะ <laughs> ผมจะได้ไม่ผมไม่มีเงินส่งค่ารถทัวร์กลับบ้านของพี่ๆเขาเผื่อทัวร์มาลงผมผมจะซวยนะครับ ก็ขอโทษด้วยนะ อย่าด่าน้องเด้อ น้องกะหยอกไว้สันลา อันไหนผมพูดมันเป็นความจริงก็ให้ทุกคนเก็บไปพิจารณาได้อันไหนผมพูด มันไม่ใช่ความจริงหรือ มันไม่โอเคสำหรับพี่ๆก็ให้ปล่อยปละละเลยเด็กคนนี้ไปซะนะครับขอบคุณชาบูนะครับขอบคุณนะครับผมขอบคุณลูกโป่งครับขอบคุณมากๆนะครับพี่ๆทุกคนน่ารักมากขอบคุณดอกกุหลาบนะครับขอบคุณกดไลค์นะครับผมขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณหัวใจครับขอบคุณครับ นะครับอันไหนที่ดีก็โอ้ขอบคุณช้างพี่เกดอีกแล้วเหรอพี่ใช่ไหมขอบคุณช้างอีกตัวหนึ่งครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณหมีครับโอ้ถ้าส่งมาเยอะขนาดนี้มันต้องมีอะไรลงแล้วละมั้งนี่ ใช่ไหมครับนี่ถ้าส่งมาอย่างนี้นี่ผมจะต้องหารูปหาอะไรไปโพสต์ให้พี่ๆเขาแล้วแหละเนาะ เพื่อเป็นการตอบแทนนะครับ <laughs> สำหรับพี่ที่เข้ามาดูผมนะครับผมจะหาอะไรไปตอบแทนดีล่ะ หาอะไรไปตอบแทนดีครับทุกคน ปรบมือให้กับความมีสมองของแซ็ค <laughs> เดี๋ยว ผมจะดีใจหรือว่าจะคิดแปลกๆดีครับ ก็ขอบคุณพี่ๆที่เขาว่านะครับ ก็ขอบคุณมากครับ โอ้ขอบคุณเงินดอลลาร์ครับ ขอบคุณเงินอีกรอบนึงนะครับผมก็ขอบคุณครับ ผมจะคิดดีใจอยู่ใช่ไหมครับ หรือว่าผมจะคิดแปลกๆครับ ขอบคุณหมีครับ ขอบคุณแมส ขอบคุณหัวใจ เอ้ยครับ ขอบคุณกุหลาบครับ แล้วก็ขอบคุณไลค์นะครับผม ไอ้นุกมาบ่ พี่นุก พี่คือความเป็นไอดอลของผม ผมรักพี่นะพี่นุก พี่นุก อ้ายต้องสู้เด้อ้ายถอยบ่ได้เด้อ้าย ผมเชื่อว่าตอนนี้อ้ายก็ยังสู้อยู่นะ อ้ายเป็นอีกคนหนึ่งที่มีความสามารถ อ้ายเป็นอีกคนหนึ่งที่มีความพยายามสูงเด้ออ้ายเด้อ ผมก็ยังฮักยังอยู่กับอ้ายคือเก่าหั่นล่ะ ผมนะครับเป็นอีกคนหนึ่งที่ไม่เคยทิ้งพี่นุกเลย พี่นุกก็ไม่เคยทิ้งผมเหมือนกันนะครับ เรื่องไหนที่ช่วยกันได้ก็ช่วยกันตลอดนะครับ พี่นุกถ้าไม่มีใครช่วยก็จะโทรหาผมอะไรเงี้ย ก็ดีใจนะครับ ที่อย่างน้อย พี่เขาก็ยังมีผมที่ยังช่วยเขาได้ ผมก็ดีใจนะครับ แต่พี่นุกก็ได้กำลังใจจากพี่ๆ FC ไปเยอะนะครับ แกก็เลยไม่ค่อยซีเรียสเรื่องอะไรเท่าไหร่ แกยิ้มนะครับ สังเกตได้คือยิ้มตลอดเวลาแหละ ยิ้มนะครับ เป็นถามว่าหล่อ แกชอบถามว่าพี่หล่อไหมนะครับ เวลาแกแต่งเป็นจะเด็ดนี่แกชอบถามผมมากเลย แซ็คพี่หล่อไหม พี่ว่าไง พี่ได้ไหม พี่หล่อไหมนะครับ ผมจะตอบว่าไม่หล่อก็ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวทัวร์ลงนะครับ <laughs> โอ้พี่คือคนที่หล่อที่สุดแล้วพี่นุ๊ก พี่จะเป็นจะเด็ด พี่จะเป็นจะเดิด จะเสดิร์ด จะอะไรก็ตามแต่นะครับ พี่นุ๊กหล่อเสมอครับสำหรับผม สำหรับพี่ๆ FC ทุกๆคน พี่นุ๊กหล่อเสมอนะครับ <laughs> ไม่เคยว่าพี่ ไม่เคยว่าไม่หล่อหรอกนะพี่นุกนะ คิดมากหลายไอ้นุก มาค่อยหอมแก้มจักบาทหน่อยมา ถ้าผมหอมแก้มพี่นุกลง Facebook นี่จะมีทัวร์ลงผมไหมครับทุกคน <laughs> ไม่ไงก็ผมกับพี่นุกสนิทกันนะครับ รักกัน รักกัน สนิทกัน มีอะไรก็ช่วยเหลือกันนะครับ รักกัน น่ารัก เมื่อ เปล่าเลยทุกคนผมไม่ได้ปากหวานเลย จริงๆ ปากผมไม่เคยปากหวานเลยนะครับทุกคน ผมพูดเรื่องจริง ผมพูดเรื่องจริงนะนี่ พี่นุกดีนะครับ ดีมากเลย หล่อด้วย คนอะไรยิ้มทีนี่ FC ใจละลาย เอาอย่างอีก อันสมมาอีกแล้วตีสมนะ เอาทิมแล้วครับ ผมเอาทิมแล้วครับ มันเน่าแล้ว อย่าคิดหลาย พี่น้องอย่าคิดหลายนะครับผม อันเพิ่นซื้อมาเมื่อวานกับเบิร์ดละลา นะครับ โอ้ ขอบคุณครับ ขอบคุณหมีครับ เดี๋ยวผมจะเป็นตัวแทนพี่ๆ FC ไปหอมแก้มพี่นุกให้ก็แล้วกันนะครับ <laughs> เดี๋ยวด่าข่อยอีกละ ซวยอีกละ อะไรเนี่ย น้องแซกรอรูปค่ะ เอาทิปไป12 บาท โอ้ <laughs> ขอบคุณครับ สู้ๆนะ หัวใจ FC ขอบคุณครับ นุกสู้ๆดังฉายาอะไรวางตัว ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ทุกคนล้วนมีความสามารถ ออฟสเตทฟัตก็มีความสามารถ ไอ้ลอยนี่ ไอ้ลอยกับไอ้จัดเด็ดนี่ แล้วที่สุดยอดอยู่แล้วนะครับ แล้วที่สุดแล้วนะครับ พี่ลอยกับพี่จัดเด็ดนะครับ เก่งที่สุดแล้วนะครับ ไม่อยากสปอยเยอะหรอก แต่มันก็ที่สุดแล้วแหละ ไข่เจียวผมน่าจะไม่ได้กินแล้วครับ ผมน่าจะไม่ได้กินไข่แล้วแหละ นะครับ กาแฟแทนก็แล้วกันเนาะ กาแฟคอฟฟี่หวานๆแก้วละ10 บาท ทุกคนสนใจหรือเปล่า โอ้ ขอบคุณอามีครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ตอนนี้ช่วงโควิดดูแลรักษาสุขภาพกันเยอะๆนะครับ ผมเป็นห่วงนะครับ พี่หมวยเหรอ ให้พูดถึงพี่หมวยไหม หรือยังไง พี่หมวยนี่คือพี่ปายใช่ไหมครับ พี่ปายเหรอ ก็มีคนพูดเยอะนะครับ แซก โพสต์อย่างงี้ เดี๋ยวผมโพสต์กินข้าว ผมก็ ขอบคุณหมีครับ ผมก็วงเล็บให้ว่า พี่อะไรนะ พี่นุกนะครับ ผมวงเล็บว่าพี่นุกอ่ะรับของอยู่นะครับ เพราะว่าจะมีหลายคนถามเข้ามาว่า เวลากินข้าว ใช่ไหม ผมพูดถูกไหม เวลาสมมุติหรือเวลาไปไหนก็ตามแต่ ถ้าไม่เห็นพี่นุกเนี่ย พี่ๆก็จะคิดแหละ ว่า อะไรไปไหนกันยังไงนะครับ คือพี่นุกก็รับของอยู่นะครับ เมื่อวานนี้นะครับ แล้วก็ ผมก็ได้ถ่ายรูปลง ผมก็วงเล็บไว้นะครับ เพราะว่าจะมีคนหลายคนนะ ถามเข้ามาเยอะ ว่า เดี๋ยวก็ผมก็ได้ถ่ายรูปลง ผมก็วงเล็บไว้นะครับ เพราะว่าจะมีคนหลายคนนะ ถามเข้ามาเยอะ ว่า เดี๋ยวก็เอาแล้วพี่นุกไปไหนอะไรเงี้ยนะครับ ก็แกรับของอยู่นะครับ ปรากฏว่า เดี๋ยวก็เอาแล้วพี่นุกไปไหนอะไรเงี้ยนะครับ ก็แกรับของอยู่นะครับ ปรากฏว่า ไลฟ์ เดี๋ยวก็เอาแล้วพี่นุกไปไหนอะไรเงี้ยนะครับ ก็แกรับของอยู่นะครับ ปรากฏว่า ไลฟ์ ไลฟ์พี่ปายตัดไป อันนี้ผมไม่ทราบนะครับ ว่าเป็นอะไรนะครับ ขอบคุณลูกโป่งครับ แล้วไลฟ์พี่ปายก็ตัดไป โอ้ขอบคุณคอมเมนต์ช้างหลายตัวมากเลยครับ ขอบคุณครับ <laughs> ไลฟ์พี่ปายก็ตัดไปนะครับ ผมก็ไม่รู้เลยว่าเขาเป็นอะไรกันทำไม เขาเลยมีปุ๊บปั๊บมีพิรุธมีอะไรกันหรือเปล่าหรืออะไรนะครับ เดี๋ยวถ้าไปกองถ่ายในก็ผมจะรีวิวอัพพี่นุกให้ลงบ่อยๆ ให้ดูกันบ่อยๆเนาะให้ทุกคนหายคิดถึงนะครับเดี๋ยวจะพยายามทำอยู่นะครับบางทีผมก็ทำไม่ได้ถ่ายไม่ได้ทำอะไรให้หลายอย่างนะครับ ผมก็ทำงานถ่ายเหมือนกัน ก็อาจจะไม่มีเวลาอะไรมากเท่าไหร่นะครับอ้าวไข่เจียวมาแล้วไข่เจียวมาแล้วนะครับผมโอ้
สวยไหม
สุดยอด ปัง สุดยอดขอบคุณมากๆเดี๋ยวพี่เอาไปเก็บแซกหนูอยากอะไรนะแซกพี่แซกอ๋ออยากดูอันนั้นละอะไรนะ story เหรอ อยากดู story บ้านสิงห์ใช่ไหม ไม่นานครับ ปล่อยกันน่าจะกุมภาหรือไม่ก็ไปปลายมกราหรือเปล่าผมจำไม่ได้นะคิวตอนนี้คิวงานเยอะคิวงานที่จะปล่อยออกไปเยอะ cover ก็มีเหมือนกันนะครับผม ก็เดี๋ยว